มาฮิ มันมีช่วงเวลา ที่เธอตกหลุมรักสัปปนา และทำไมตอนนี้ถึงทำกับเธออย่างนี้ล่ะ จำไม่ได้เหรอว่าเธอพูดถึงแต่สัปปนาทั้งวันทั้งคืนนะฮะ เธอเคยเป็นห่วงเป็นใยสัปปนามากๆเลยนี่ จริงไหม เธอน่ะเคยยอมทำได้ทุกอย่างเพื่อเอาชนะใจสัปปนา เธอพูดกับเราอยู่เสมอ และก็ฟังคำแนะนำของเราที่จะสารภาพรัก เธอจำได้ไหม ตอนที่งานแต่งงานของบิตตี้ตกลงกันแล้ว เธอบอกเราว่า มันสายเกินไปแล้วนะ แต่เราบอกว่าอย่ายอมแพ้ และจงต่อสู้เพื่อความรักของเธอต่อไป มันทำให้เธอมีความหวังขึ้นมา
มันไม่ใช่แค่นั้นมาฮิ บิตตี้ไม่ยอมรับเธอในช่วงแรก แต่ว่าเธอก็เข้าไปอยู่ในชีวิตของบิตตี้จนได้เลยนะ บิตตี้เคยมีชีวิตที่ดีไม่น้อย แต่เธอพยายามทำให้บิตตี้ยอมรับเธออย่างไม่ลดละเลยเนี่ย บิตตี้เคยเรียนวิทยาลัย แต่ต้องเลิกเรียนเพราะว่าเธอไปวุ่นวาย บิตตี้เปิดร้านขายหมากเพราะเธอไปวุ่นวาย งานแต่งงานบิตตี้ต้องถูกยกเลิกเพราะว่าเธอไปวุ่นวาย ครอบครัวเราเหยียดหยามครอบครัวบิตตี้ พวกเขาบุกเข้าไปในบ้านแล้วก็ก่อกวนพวกเขา ถึงอย่างนั้นบิตตี้ก็ไม่เคยว่าอะไรเธอเลย เธอไม่เคยยอมแพ้ เธอคืนเงินทั้งหมดให้คุณพ่อ เธอถึงกับมาที่นี่เพื่อขอโทษเราที่ครอบครัวเธอทำผิด แต่เธอทำอะไรกับบิตตี้
เธอทำผิดต่อบิตตี้อย่างใหญ่หลวง บิตตี้เป็นคนผิดได้ยังไง ครอบครัวเธอสิผิด พวกเขาหลอกเธอ แต่เธอกลับลงโทษบิตตี้ เธอไม่ควรทำแบบนั้นเลยนะมาฮิ
คุณทำสิ่งที่ทำให้อนาคตของฉันต้องเสี่ยงอันตราย คุณทำให้ฉันอยู่ในสถานการณ์ที่มันยากที่จะหาทางออกได้ คุณทำให้ชีวิตของฉัน เหมือนตกนรกมาฮิ ฉันอยู่ที่นี่เพื่อทำให้คุณรู้ตัวว่า คุณไม่ยุติธรรมกับผู้หญิงมาฮิ คุณทำลายชีวิตของฉัน
สตาร์ทอัพมือใหม่หัวใจมีฝัน ทุกวันเวลาสี่โมงครึ่ง